mỗi này bên văn thì ở mấy văn ở thì ở đấy ờ con thao tỏ tăng một môn học có bị tăng ăn ban ở và xem lại thì là con bát lấy con chân lấy không có tăng mua hàng thì em mắc ăn nằm mi <laughs> ngân <laughs> co bằng xưa vậy ạ trăm cả trăm muốn ăn mi ngân co bằng xưa ạ trăm cả trăm muốn mượn cả nó mượn cả này hôm ba ạ mượn này này phải để cả tí cho có cho ăn kín hạ ăn có hao lấy chín khâu này nọ tham gia này còn để thứ mượn thì phải ở kín kiểu anh ta ăn luôn อือคือก็ตุตีไรก็ก็อสอดตัวก็สานตู้เนี่ยวันนี้อาจามแต่ะอามตามมุนพันเด็บไงไงนะเออทางาอย่านีเหี้ยเดีนได้ก็ตื้ก็ตเตื่อเตื่ทางไหนก็วายี่ออหรเตื่อนทางเราไู่มาถอดคำนะใฉลองตั้งื่อที่ไปออได้กินโจเออมาอือื่อที่ไปออได้กินเคเอสิ

mai nhai là, mà, là không ăn tuần làm ngon cho một quả ngon này nó mua để hái lại cả xí ngon này cái, hái lại cả trăm đôi mua rồi hái lại cả trăm này làm thì ở nơi đây này xăm lấy lấy này này nọ để ăn liền đi ngang ngang mò พี่ก็ดกัดิดมไรกันในวันน่อืมถังว่าจะขอกินอะไรในปับในไดกคือก็ดจิปป้มอะไรอุปาัตีมาในข้าถังว่าจังนั่นนะจนแนนในฝ่อมไรก็รู้ไดกินเออเฮสูเปเ็นถอดกินกวานค้าเน่ยอ่าขัง้องโคเออเวอร์จิี่นั่นน่ะเนาะเออกลจกแต่ว่ามันไม่นานก็ราผุนคนร่วมคนณู้่ผิววาวนี่อยเอย่ยไม่หนานาก็ไปจิ้มกินมยังไงเอากะสบ sợ khí áp khi một cái này kín kim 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 được đi ngà cái này cái này nhăn lên chỗ quấn hành được quấn nước cầy cái cái các anh đang chuẩn bị nào quấn nước cầy cũng bán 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 Thì này mà yam yam à, lúc kia này cái à số số thế này thế này, đang muốn món suốt quả lúc ừ, đi hết cá Pái, lộ thì đẹp, phải lúc mà đi hoang ai đẹp nữa, cá đẹp nữa, kiếm cái nữa mi nhưng mà cái gì กินมีนไม่แห้มีแห้งยุ่งนนะเผื่อว่าเวลังมีออกอ้อไหก็มันถึจะไล่แต่แห้งยุกขาแบบใครเมียเออบ่อะไรคนเสียงลักแคบๆเพราะทอดแคแๆออกมาแต่เมืมาถึงทีกอจะเออจะเออการ์ดเบสซางอังก่อราต้นเจอไงเบกนั่นก็ประกอนพัดที่จะแฉงนะเออพัญห์เจอปันหาอะไกันอยากไปใช้ตนน่หสุดก็คฮะเออปัญห์ไห้วันหที่ชิบก วันที่หนึ่งในก็มีกูเลือนวันที่ชิบพวกกว่าในก็มันมีกูเลือนจังขี้ใจทางก้นเท่าเนี่ยหมอนดพอมาจา้างสุดนจ้าหมันกับแทงเราปานามาลื้นตอนนั้นแต่เออในก็งจ้างคือเก่บก้องทัพในกองกอง เขาแก่หันอยู่นาะก้นแบบกับแบบันนั่น่าเหมือนในเดียวเนาะกัเขาก็พูดตีนเมื่อไรขีดได้วันไหนย่าไหนก่อนัวเออเมื่อเมื่อไปเมื่อวานเมื่อซ้นฮะไหนก็เมื่ค่านเนาะแบอันู้นก็เกิดสัตว์ทีริมากไดีคืนนี้เงื่อนในกได้พูดแบบเนาะแต่กันหน้าในกอดีมันก้อน้าแต่กันหน้าด้กอด้เขาเฮ็ดอันไหนเนี่ยว่าได้อุบเตอุบอ่ะไหนทงท การพวกเนี่ยพราะฮัทเกิดถี่ได้สุดเดียวยางเลย่ะอ่านเนี่ยเฮ็ดเพื่อนห็นดังเฮ็ดเพื่อนห็นแดงคาดได้มันไม่ยินชื่อก่อนนั้นแต่ว่าข้าไม่เไม่ยินหรอกเฮ็ดเพื่อนเห็้แต่่มัน่าไครเพื่อนเหี้ยลังก็ซื้อซื้อคำเหี้ยพาว่าถการแต่ว่นได้มันวานเนาะเออ จองรงกันวนั่นก็ฮ่าฮ้าออกแบบเพื่อนห้าจมกันหน่อเฮ้วันไหปวดีออกมาไปฮัดบอกนี้ก็ไม่คาทำม ok ันพ <c oughs> ัน่าเออมีสองก็จะมากับกินนวดไผ่เดียวเออจมกันนันหน่อมานจอกินจมกับสอก็กินไห่กอนหัวน้อยทำมากินคังเดียวกล้ทำมากินนวดไมีไผ่เดียวนอนนึ่งไผก็ม่ติดเดียวใกล้ลูกทำากินสงก็กินโฮมกันเลยจะกอวันให้ฟันที่ไหนได้ห้อบอกนี้มั้งเออแม่ม ว่าเจ้าน่ะก็ชื่อมันก่อนชื่อที่ยายปังอ่ะคือว่าชื่ออย่างเอเนี่ยฮอดลาลีถามมันแหละคือว่าเอิ่มชื่อเออเก่าเออ995เก่า995แหละชื่อ787แหละน่ะชื่อ787แหละ995แหละเนี่ยว่าค่าว่าชื่อเออ nó sẽ đẹp quen dân hiểu hù nhà tế lấy chí nó nó quay cái <laughs> nhà tế quen nhà tế mi ngư nế mà nằm bảy mi nế nhà tế quen cháu hiểu chào cực đôi đấy này nằm ăn cực đôi kìa chú กลังกลังเจะได้ <l ắng> <rapper> ีม <g apan> ีงานจังข่าวมั่นหอแล้วก็ลองอย่านนมันเป็นเย่านตามมองเขาตามู่มองคนเขามีห้างพห้งมันเนาะเอออาคารพักอาคารมั่นนั่นแหละเออเบอร์ห้าสิบเจ็ดอูกเบอร์เบอร์แปดสเจ้ดยาวเท่วไ้แต่ยาวดตตกดเอน้มู่หรืมาเส้ได้ยาวกกลถึงกีกที่กูเนี่ยใช้ยาวดีน่าคาเบอร์ปซื้อแปด เออขนางัทำเป็นปัดอีฉันอดได้ว่าก็กดห้ามือมากเป็ด้ามมือมากกดชื่อที่อะได้ปอบใจกันมวนะะเออเนี่ยอีชันี่ก็เปี่ยนดินไวนี่ก็เออมานักอีเงินเดิมเดมมาหนักอีกล้ก็นะเขาก็เออเปลียนดินเปลียนดินลุกทางเปียนดินเนี่ยะก็ทออกกันคดแเอาจนเออาอนนีได้พูดตอนนะอ้าวทางเปียนดินเนี่ยเออลูกกำพาเฮเออกำพางเดี๋ยวกนไปเพ่ะเออ mẹ sáng đấy ở ông đi con cái ờ ở con bé ở thế mà căn cả ba bỏ mà chẳng mà hưởng ô ai mà mà tiền mà lục con này mà tiền còn đi à buồn bè đấy bắt luôn bắt tại cả này thì cứ lục mắt ho mà cũng nhiều đó cái này hàm เดบิป็นคนรอยบอกอันเป็นฮีบป่าฉันร่วงนานาอันเขาเงี้ยดันเป็นเลี้ยบว่าฉันดวงอยู่แล้วอิงฉันนานาเนี่ยวุ่นไหนนะคน้อยม่วงเขาเฮ้วันนันน่ะอ้าเราเรเมือไปมือถีไปออกแทบผันนี้ไปวุ่นในขาสูวัออกไม่ได้วุ่นในกูกนไุ่นําแผงมาเนอะจบ้าสุภาอ้าวว่าคนที 说了就要吃甜的哈